เราก็ไปตัดไม้กันเลยดีกว่า เมื่อกี้ต่อยกันมา ฟันเหยินเลย
<laughs>
บีเอ็มน่าสงสารเมื่อกี้เขาเห็นบีเอ็มฟัน
ผมไม่รู้ผมไม่ใช่ผมคือกระชา
คัดชาพ่อง
<laughs> ครับผมมั่วเองครับผมยังไม่รู้เลยคัชชาคือใคร คัชชาคือขัดคอยหรือเปล่า
ชิปหายบีเอ็ม
ต่อไปก็จะตัดต้นนี้ <laughs> นี่ไม่ได้ทำ
เอ้าเฮีย สัตว์ เอาไม้กูมาไอ้สัตว์บีเอ็มกูตัดเมื่อกี้เอามา
กูขอ อ้าว
เอามาเลยอีเศษ อินนมกันเลย
เอาไป
ควาย แม่งวางขนาดนี้กูจะต่อยเหรอ แม่งสัตว์เลยเอ้ามึงเอาไม้กูอีก ไปเอาไรสัตว์
สวัสดีครับผมเต้
เฮ้ย
เต้ผมเอ้า
ผมมึงอ่ะพูดผิดแล้ว BM
ผมพูดผิดครับโอเค
อันนี้ ลูกเตะ BM สลาตัน
พี่ครับผมไม่รู้ผมเป็นใครผม
ผมชื่อ BM
ใช่ครับผมชื่อ BM ไม่รู้ ผมรู้ผมเป็นใครผมชื่อ BM เป็นคู่แข่งกับน็อตน่ะเอง
น็อตแต่ว่าไม่
ได้
BM กูไล่มึงออกละ
เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้
ถ้ามึงทำกูอีกทำตายอีกรอบนะ
ได้จ้ะ
สัตว์ของตกหมดเลย
ห้ามทะเลาะกันนะ
ก็ไปเก็บดิ
การพูดจาไม่สุภาพ
BM อ่ะมันชอบแกล้งอ่ะ
พูดจาไม่สุภาพตบปากหนึ่งที
BM อ่ะชอบแกล้ง
โทษที
เดี๋ยวดับปัก
ต้องใส่ฉัน
ปรองดองสามัคคีไม่ให้โอ
แถม BM มันชอบฆ่าในเกมด้วย นี่เนี่ย
เอ้า
ตีคืน
พอ
ตบปาก
โอ้โห
ตบปาก
จบแล้ว
แล้ว ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมไม่เสี่ยวมันเคยไหนให้แม่ บอกเลย
ไปซื้อความเหนียวไปทำอะไร
ทำอะไรก็ได้ที่เองไม่รู้
ไปขุดหินต่อ
ถึงต่อ ไม่ทันไหมเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเขาไปทำทอสให้นะเบียมสร้างแบบห้องกว้างๆนะเดี๋ยวสร้างบ้านในถ้ำ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ยโอเคเจอละ
มีเนื้อไหมเนี่ยหาไปค่ะ
ไม่มีเบียมไปทำเนื้อก่อนเลยเดี๋ยวเขาทำถ่าน
จัดไป
อย่าให้เสีย
ว้ามานี่ตาย เปิดเอา อ้าวใครโยนไม้มาให้เรา
ผมไม่เกี่ยว
ไม่รู้ผมไม่เกี่ยวอีกแล้ว เลือดเหลือสองอ่ะ โดนถูกตีมันน่าจะตายแล้ววะว้ามันไม่ตายอ่ะ
จะให้เขาสมทบไหม
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องยุ่ง เฮ้ยโอ้ตัวเดียวมันฆ่ายากจังเลย ฮะเป็นอะไรฮะ
เป็นคน
เครียดเครียดเครียดบอกเลย ต้องตีตั้งสองครั้งนะ เห็นทีต้องไปทำดาบเหล็กและ
แต่ยังไม่มีเหล็ก
ถูกต้อง ลืมเอาเหล็กมา
โอเค อุ้ยหินยังไม่พออีก
อย่างนี้กัน โอ้ กำลังสองรอดเนี่ย ไอ้บัวมานี่สิ โอ้สิ
ทำอะไรบีเอ็ม เดี๋ยวรู้สึกว่าจะมี เดี๋ยวจะมีเพื่อนอีกคนมาเล่นด้วย แต่ต้องรอสักพัก
เฮ้ยตาย ตายสิตายสิตายสิ
บีเอ็ม โอเค
ไปจากเขาซะ
โอเคผมทำเตาถ่านแล้วเดี๋ยวกำลังจะทำอีชิตัน่แบบมินตัน
ตายซะ นี อุ้ย ทำไมไปยากจังเลย
โอเค
ไงเล่านี่ไงเล่านี่ไงเล่านี่ไงเล่า
ทำทอสก่อน
นะ
อะไร
ให้หมูมาแล้ว นี่ไว้เนี่ยโหหมดแล้วแค่นี้
อะไรเหรอ
ไม่มีอาหาร ก็หิวมาก
ก็ปลูกผักดิ
ปลูกผักรอกี่ชั่วโมงอะฮะ
2 ชั่วโมงครับ
<coughs> รีบกินเยอะรีบเอ้า ไม่เหลือหัวใจครึ่งละ ไม่หา โอ้ย ไม่มีสัตว์รออะไรเลยหรอเฮ้ยเจอเหมืองว่ะ
เจอเหรอแต่คงเหมืองเล็กใช่ไหม
เจอ เหมืองใหญ่ ปากกว้างโคตรใหญ่อะ
แต่ข้างใน
ใหญ่นะ
<laughs> แล้วข้างในอ่ะ
ไม่ใหญ่อยู่มั้ง
1 2 3 4
ถ้ามีหินเขาจะเอามาฝาก
1 2 3 4 5
ต้องมาฆ่าแกะ ขอโทษนะแกะน้อย คุณจะเป็นต้องฆ่าคุณ นะ ไม่ไงคุณจะเป็นต้องฆ่าคุณไอ้แกะมันเดินเฉียงได้ด้วยเหรอ
ฮะได้
ไอ้เนี่ยมันชอบว้าไปเนี่ย ไปไหนก็ไป
ได้ฐานมา
ตีตั้งหลายครั้งยังไม่ตายเลย
เพราะมันเทพ
นั่นน่ะนั่นน่ะปากเหมือนเขาใหญ่อะนั่นน่ะเห็นไหม
ไหน
นั่นเนี่ยที่เขาชี้ลูกศรชี้ไปเนี่ย
อย่าเพิ่งไปนะบีเอ็มเดี๋ยวเราเตรียมอาวุธไปก่อน
ตีหัวใจขึ้นอ้าว
สร้างบ้านกันก่อนเถอะบีเอ็มเขาว่านะ
เขาจะไปเอาเหล็กก่อน
มีเหรอ
นี่นั่นมีเหล็ก
สร้างที่ขุดดิน
เอ้า
แล้วก็ นี่ที่ปลูก เอ็งไปหาอาหารก่อนดิช่วงนี้อาหารน้อยไม่ใช่เหรอ
โอ้โหเลือดเหลือสองหลอดแล้ว มา
หนึ่ง ไม่
นะ ขอลองชีวิตใหม่ก่อนเลย
ลาก่อน
แล้วเราจะเกิดตรงไหนอะ
หนึ่ง ก็เกิดที่เกิดเองอะ
ช่างแม่งเถอะ มีของไหมมีกล่องไหม
ไม่มี
เขาครับเอง ครับ ใส่ของ แต่ของที่เขาตายแล้วเขามาเก็บใหม่ เขาโกงไหม
โอเคได้ละ สร้างห้องใต้ดินนะ BM สร้างห้องใต้ดินแหละสวยดี
ทำไมกูเจอดาบเด็กวะ
ฮะ
กูเจอดาบเห็นของมึงป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
เอ้า อ้าว กูคราฟเอง
เอ้าครับเองแล้วมาหาบอกว่าคนอื่นครับเอ้างง
อ่านนะ กินก่อน
ที่ขุดหินเขาก็พังแล้วบีเอ็ม
ฮะ
ที่ขุดหินเขาใกล้พังแล้ว
โอ้โหไหนยืดโคตรเปลือง
เปลืองตรงไหน
เฮ้ยหยุดคลิปดิ โอ้โห ไม้ครับ
โอเคนะครับเรากำลังจะไป ลงเหมืองกันแล้วอีอันนี้แม่ง เห็นเลยชัดเลย
เห็นละ
เห็นมึงไง
นะ
เนี่ยชื่อแม่งมาเต็มๆ
โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะลงเหมืองนะครับ
แดงซีกูสัสๆเลย
เฮ้ยเจ๊ถ่านนะเจ๊ถ่านขุดดิโอ้โห
โอ้โหพ่องดิ
ถ่านเยอะนะ
เยอะชิบหาย
โอเคครับเราไม่ต้องทนกินเนื้อดิบกันแล้วนะครับโอเคครับ
โอเคลงเหมืองละ มึงลงเหมืองกูก็ลง
กูลงทำไมรู้ไหม
กูไม่น่ามาเลย
กูกะจะหาถ่านแต่กูเสือกเจอเหล็ก
ไอ้สัสเอ้ยสัสเอ้ย
กูเจอเหล็ก5ก้อนอ่ะ
เมื่อกูเจอถ่านบีเอ็มขุดถ่านมาให้หมดนะ ตอนนี้ถ่านจำเป็นสำหรับเรา
ทำไม
เอาไปทำทอสไง
เออใช่
แล้วก็ปักรอบบ้านซอมบี้จะได้ไม่ต้องเกิด ซอมบี้ก็บอกว่ากูขอเกิดหน่อยทุยไอ้สัส
กูไปฆ่าแม่งเลย อ้าวเสียงอะไรอ่ะ
ตีนกูเองเจ็บ
ทำไม
ช่วยไหมบีเอ็ม
ไม่ต้องหรอก
ปักทอสให้
ถ่านไม่มีโคตร
เป็นสิริมงคล
กูมีนั่นอยู่แล้ว
อย่าบอกนะ
อะไรจะบอกทำไมแค่มี pickaxe เหล็ก
No
มี pickaxe เหล็กเฉยๆ เอา
สวัสดี
หาพี่เหรอฮะ
เอาปักให้มันสว่างไงควาย
ตามใจมึงตามใจมึง เร็วๆดีวะ ให้กูได้ pickaxe แดง เอ้า นะเสียง creeper ระเบิดป่ะ
ทางนี้
ไม่คิดว่าเสียง ถ้าระเบิดนี่กู The Walking Dead เลยนะ ดู ดีของใจซิ่ง
อุ้ย เจอแกะ เด็กแม่งเลยดีกว่า
ฮะ ฮะไหน ไหนมันมีแค่เนี้ย โอ้
แค่
มึงขุดเถอะ ไอ้สัตว์ มันมีให้กูแค่เนี้ย
ใช่แล้วครับ ผมมีให้คุณเพียงแค่นั้น เพราะผมจน
เป็นไงไอ้นักเชีย นักเชียเอ้ย
แล้วด่ากูทำเหี้ยอะไรมึงอ่ะ
อ๋อ มันน่ะไอ้น็อตใช่ไหม น็อต NOCH อะแม่งโคตรเฮียทำไมรู้ไหม
มึงด่ากูไอ้สัตว์
กูได้เด็ก6ก้อนว่ะ
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ เอาไปทำดาบไป
มีเด็กอีกไหมเนี่ยขอเด็กหน่อยจ้า
แค่นั้นมึงยังไม่พออีกเหรอ
ไม่พอก็จะขุด ตรงไปเรื่อยๆโอ้โห
แม่ง
ขุดตรงไปทีเดียวกูเจอเหล็กเลย ขอบคุณสำหรับ
โชคดีชิบหายมึงอ่ะ
ก้อน โอ้โหหลายก้อนเลย หลายก้อนเลย
โอ้โหขุดไป
หาเด็กเลยได้โอ้โหไม่เยอะด้วย เกาะเด็กได้เลยมั้งเนี่ย โอ้โหแม่
โอ้ย กูเห็นเลย กูเห็นนะ
ตัวอะไร
ชะตาเลยแสด skeleton
มันอยู่ไหน
อยู่ในถ้ำใหม่ ซึ่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย เอ้ย มีรู้เปล่าวะ ปัดทอดดูก่อน ไม่มี
ฮะ เรียกว่าเด็กกี่ก้อนโอ้โห14ก้อน ดีไหม
บางคนแม่งยังมี64ก้อนกลับบ้านเลย
ก็ดีกว่าไม่มีใช่ไหมล่ะ ขุดลงไปไม่ใช่ว่า
เจอ creeper
ถุย
ถ้าเจอ creeper อะ
ก็รีบถอยสิฮะ
แม่งต้องวิ่งเป็น Walking Dead เลย
เออ
Walking Dead แกะกะ
แอคใกล้พัง
อุ้ย
โอ้กูเจอเหล็กอีกแล้ว
มึงเจอเยอะชิบหาย น่าจะแบ่ง
<coughs> เดี๋ยวกูแบ่งให้
น่าจะแบ่งกับเพื่อนได้ทั้งหมดเลยไอ้สัสถ้าประมาณ 64อันอะ
แน่นอน กูแบ่งให้แน่นอน
ทำไมมึงเจอเหล็กบ่อยจัง
นี่กูไม่ได้โกงนะ เนี่ยกูไม่ได้โกงนะเนี่ย
กูรู้ไอ้สัส
กูเจอเองเท่าไหร่นะเนี่ยโอ้
เพื่อนแม่งก็ไม่มาสักที ก็ขอตัดคลิปไปบ้านผมก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคครับเราได้ละน
โอเคนะครับ งั้นเราก
จากนี้เราก็โหเมื่อวานเนี่ยขุดเหล็กได้ตั้ง24ก้อนว่ะ
็ โอ้โห
ไม่ดีมาก
แล้ว เหล็กเผาเสร็จยัง
กูได้ 2อัน
ยังไม่ได้สักก้อนเลยดอก
มึงก็ไปเอากูให้มึง3อันกูให้มึง5อันมึงไปเอาทำดาบกับ pickaxe กันแล้วกัน โอเคไหม
เออ โอเค
ทำ pickaxe ก่อน
เออ อยู่ไหนวะ
อันหนึ่ง ทำ pickaxe ก่อนนะ pickaxe สำคัญที่สุดว่าไหม เดี๋ยวก็จะไปขุดใหม่เอา creeper
Creeper มา
เดี๋ยวตัวกับมันไหม ไปรวมกับมันไหม
กูไม่ยุ่ง
โอ้โหไม่ใช่สองตัวแล้ว ตัวเดียวตัวเดียว
งั้นเขาขอเหล็กในอันนี้5 อันนะ
เออไอ้สัส กูบินไปดาวดาเมกเลย
ขอไปสามอันก่อนดาวน้ำอีกพอง
กูไปหา ล่าแกะก่อนนะ แล้วแกะมันมาอยู่หน้าบ้านกูทำไม ฮะ
สงสัยแกะหลักบ้านมึง
ไปไกลมึงไป มึงให้กูฆ่าแกะไหม
ตามใจมึงดิ
เออ มึงเอาเหล็กไปกี่อันแล้วเนี่ย
โอเค 5 อัน
และนะ
เนี่ย1 2 3
โอเค เสร็จแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเขาไปปลูกผักก่อนนะบีเอ็ม
เร็วดิวะ
ปลูกผักก่อน
ไหนอะบ้านมึงอยู่ข้างในนี้เหรอ
เออ
มึงดิ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยไม่ค่อยสว่างไม่ค่อยสว่างเลย
บ้านเละเหรอ
ปรับเพิ่มให้
บ้านเละเหรอบีเอ็ม
ไม่ได้เละเออ กูขุดให้กันแล้วกัน
ขุดอะไร
เป็นพลเมืองดีกูขุดตรงนี้มันไม่ค่อยกว้างอ่ะ
โอ้ยไม่ต้อง เดี๋ยวอันนี้คือบ้านอันนั้นคือบ้านสำรองเรา
แล้วบ้านจริงอ่ะ
บ้านจริงเดี๋ยวค่อยสร้าง
เวลาไม่มีไม้เราก็ชอบขุดดินอยู่กันนะว่าไหม
ฮะ
ขุดเหมืองต่อไป เฮ้ยกูไปเอาเหล็กก่อน
ไปขุดเหมืองเลยเดี๋ยวเขาปลูกผักเอง
โอ้โห
เสร็จละ
ทางอันนึงเออ
เมล็ดข้าวเมล็ดข้าวเอาเมล็ดข้าวมาให้กูหน่อย
เหล็กไปหยิบ กูได้4 ก้อนกูเอาไว้ในกล่องแล้วก็มีที่นอนอีก3 อัน
ข้าวข้าวข้าว น้องเคยเห็นข้าวหรือเปล่า ข้าวมันจะตัวไหมเบ้าจมูกยาวๆเดี๋ยวว่างวง
กูโยนดาบทิ้งก่อน ทำไมรู้ไหม
งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
เอาอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ